วันนี้จะมารีวิวน้ำพริกแมงดานะคะ จะกินน้ำพริกแมงดาไปแหละผมจะไปโรงเรียนนะคะ วันนี้จะไปเรียนวันแรกเรียนตั้งแต่ เก้าโมงครึ่ง ถึงบ่ายสองโมงครึ่ง จะไหวหรือเปล่า นั่งอยู่เฉยๆอ่ะ <laughs> สองอาทิตย์นะคะ ที่นี่กับอาทิตย์หน้า ไม่ไหวก็ต้องไหว นี่น้ำพริกแมงดานะคะสมศรีจะกินวันนี้แหละเจ้า เดี๋ยวเราจะกินน้ำพริกครึ่ง อันนี้ครึ่งกิโล คนไหนสนใจ กรุณาทักข้อความได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีสีเทให้ดูนะพริกแมงดาปลาย่างนะคะ ครึ่งกิโลนะเนี่ย สามารถเก็บตู้เย็นได้ สามเดือนเจ้า นี่เจ้า อันนี้ครึ่งกิโล ใครสนใจ ทักได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกแมงดาปลาย่างอุทัยธานี นี่เจ้า เราใส่แมงดาเป็นตัวนะคะ นี่ค่ะ อร่อยลองไปชิมดูนะคะ ใครสนใจทักข้อความได้เลยเจ้า สมศรีก็จะกินกับน้ำพริก ไข่ต้ม กับผัก วันนี้มีซุกินี่ ไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดไม่หวาน ไม่เผ็ดไม่หวาน ถ้าใครกินเผ็ดจะต้องใส่ พริกป่นเจ้า เดี๋ยวสมศรีจะกินกับไข่ต้ม ไข่ก็ยังไม่ได้แกะแต่เดี๋ยวก่อน เอาไฟมันเยอะ ไข่ต้มก็ไม่ได้แกะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ถึงเจ้ามารีบ ทำทุกอย่าง พอเข้าห้องสามี เราต้องตื่นแต่เช้านะคะ เราเป็นแม่บ้าน สมศรีก็จะเป็นแบบนี้ตลอด ข้าวกินได้หรือเปล่าแหละ เพราะมันเช้าอยู่เนาะ ต้องกินแต่เช้า ปั่นจักรยานไปกลับ ไปสิบกิโลกลับสิบกิโลไกลมาก อันนี้น้ำพริกแมงดานะคะ สมศรีก็จะกินน้ำพริกแมงดาเนี่ยแหละเจ้า ใครสนใจสั่งได้นะคะสำหรับเมืองไทยนะคะ ต่างประเทศไม่มีค่ะ ไข่ต้ม ไม่ได้ออกบ้านนานแล้วยังบอกติดบอกนั่นแหละ คนเรามันก็ต้องมีโลกส่วนตัวเนาะ ไม่หิวนะแต่ต้องกิน ฝรั่งถ้าไม่ใช่เวลาเขาเขาไม่พักนะ ซุกินี่หรือว่าบวบ มันกินดิบได้นะคะ อร่อย เสียงหาย ไปหมูไปเดินมา เลิกบ่ายสามโมง เก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมง สิบวันนะคะ สองอาทิตย์อะ นี่แหละเรากินเงินรัฐบาล เรากินเงินตกงานเนี่ย มีคนถามว่า เงินตกงานได้เท่าไหร่ ได้เจ้าเงินเดือนเจ้า ได้น้อยกว่าเงินเดือน เงินเดือนสมศรีได้แสนหนึ่งใช่ไหม เงินตกงานสมศรีหักภาษีแล้วนะ ได้แสนบาท แต่เงินตกงานได้ หกหมื่นหก หมื่นหกก็ได้วะ หนึ่งหมื่นก็ได้ห้าหมื่นห้าสามหกพันหกพันก็ได้แปดหมื่น ต่ำลงมาสองพันประมาณนั้นแหละเจ้า อร่อยนะน้ำพริกแมงดา ถ้าคนไม่กินเผ็ดอะได้ ถ้าคนกินเผ็ดอะ ใส่พริกป่นลงไปเจ้า ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะตำเองใช้มือตำ เนี่ยแมงดา ใส่เป็นตัวตัวเลย น้ำพริกแมงดาปลาดุกย่างปลาดุกนานะเจ้า อิสลามกินได้ อันนี้พริกหยวก ที่หมูแล้วนะ หกโมงครึ่ง ข้าวหมูเกิง เราออกจากบ้านประมาณแปดโมงเกิง